สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้เมย์จะพาทุกคนไปถ่าย Pre-Wedding ด้วยกันจ้า
เย้
คือจริงๆอ่ะเมย์จะต้องถ่าย Pre-Wedding ตั้งแต่เดือนที่เมย์อ่ะเท้าแตกอ่ะ
นั่นแหละเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะคะก็เลยต้องเลื่อนถ่าย Pre-Wedding อ่ะมาที่เดือนนี้เดือนธันวานะคะ
ถือเป็นโอกาสอันเหมาะเหม่งให้เราได้ถ่ายรูป Pre-Wedding ไว้ประดับฝาบ้าน
พี่นิดเราแกหุ่นมาตรฐาน
แม่มันไม่ได้อยู่ที่หุ่น ทำไมมันไม่เกี่ยวอะไรกับหุ่นล่ะ
เอาบออันนี้หุ่นแบบมาตรฐานไง
แล้วหุ่นหนูมันทำไมมันไม่มาตรฐานตรงไหน ต้องรีบไปแล้ว
ต้องรีบแหละ
วันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปถ่าย wedding กันที่สตูดิโอนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อบนรถนะ เพราะว่าจะสายแล้ว พี่มีรองเท้าหายรองเท้าเราหาย ขอบคุณครับ
เพราะมีรองเท้าผ้าใบมีคู่ไปด้วยคือแบบ matching สไตล์
เปิดไม่ได้อ่ะ เปิดประตูไม่ได้อ่ะ แล้วน้องต้องเตรียมของน้องไปปะ
อ่ะพี่เตรียมไปให้แล้ว
ขอบคุณครับ มาค่ะทุกคนพร้อมแล้วเรากำลังเดินทางไปถ่าย Pre-Wedding นะคะ ใครที่อาจจะยังสับสนนะคะว่าเฮ้ยเพิ่งมาดูคลิปนี้แล้วงงนะคะ ถ่าย Pre-Wedding จะแต่งงานหรอ แต่งงานแล้วค่ะ คือเมย์อะแต่งงานไปเมื่อกลางๆปีแล้ว คือจดทะเบียนสมรสอะไรเสร็จแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีพิธีแต่งงานอะไรนะคะ แต่ว่าจากตั้งแต่ตอนนั้นน่ะคือ plan ของเมย์กับพี่นิกอะก็คือคิดกันไว้ว่าถ้ามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบถ้าสะดวกขยันพอก็จะไปถ่าย Pre-Wedding กันเมื่อมีโอกาสนะคะ เพราะงั้นก็เลยก็เลยโอกาสนั้นมาถึงแล้วค่ะ คือจริงๆอะเมย์จะต้องถ่าย Pre-Wedding ตั้งแต่เดือนที่เมย์อะเท้าแตกอะ
นั่นแหละเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะคะก็เลยต้องเลื่อนถ่าย Pre-Wedding อ่ะมาที่เดือนนี้เดือนธันวานะคะ
ถือเป็นโอกาสอันเหมาะเหม่งให้เราได้ถ่ายรูป Pre-Wedding ไว้ประดับฝาบ้าน เอ้ยเขาชวนไปถ่ายก็เอาไปถ่ายก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าชวนกันเองไปถ่ายอะไม่เกิดขึ้นสักทีนะคะ เพราะว่าชีวิตทำแต่งานทุกคนทำแต่งานแล้วก็มีแต่ไปเที่ยว ไม่ได้อยู่ใน list ที่เมย์กับพี่นิกอะพูดคุยกันเท่าไหร่นักเนาะทำไมอะ
ก็เราเหมือนถ่าย Pre-Wedding ที่ต่างประเทศตลอดอยู่แล้ว
ถ่ายแล้วคนนี้ ใช่คือสำหรับเมย์กับพี่นิกอะก็คือรูปคู่มันถ่ายกันตลอดอยู่แล้วนะคะทุกคนแล้วก็เออมันไม่รู้จะหาจังหวะไหนอะมันก็ขี้เกียจด้วยสำหรับเมย์อะเมย์ก็คือเมย์ขี้เกียจพอมันไม่ได้จัดงานแต่งงานพอมันไม่ได้ต้องมีแบบใช้รูปเลยหรืออะไรเงี้ยมันก็ขุดตัวเองขึ้นมาถ่ายรูปที่มันเป็นการเป็นงานเป็นจริงเป็นจังอะยากขึ้นเพราะว่าเมย์รู้สึกว่าการถ่าย Pre-Wedding อะ
มันเอาเรื่องนะ มันก็ต้องจริงจัง มันก็ต้องแบบมีชงมีชุด มีสถานที่ มีช่างกล้อง มีอะไรเงี้ย
ซึ่งพอคิดขั้นตอนทั้งหมดอะเมย์ก็เลยแบบถอดใจประมาณนึงก็เออเออเออเดี๋ยววันไหนคืออยากถ่ายกว่านี้เดี๋ยวค่อยถ่ายละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นสตูดิโออะเขาติดต่อมาแล้วเมย์ก็รู้สึกว่าดูรายละเอียดอะมันง่ายดีนะคะทุกคนมันเขาชื่อว่า Korean Artist Studio เป็นสตูดิโอถ่ายรูปเอ่อ Pre-Wedding อะมาจากเกาหลี แล้วเขาก็เหมือนมาเปิดสาขาที่ไทยแล้วก็มีสาขาที่ต่างประเทศอีกนิดหน่อยนะคะเมย์ดูรูปแบบแล้วว่าอุ๊ย เป็นทางของเราได้อยู่ เพราะว่าถ่ายแค่ในสตูดิโอคือจะไม่มีการออกนอกสถานที่อะไรไปมากมายให้เราได้เหนื่อยได้แบบคิดยากอะว่าแบบอุ๊ย
มันจะเปลี่ยนชุดยังไง มันจะอุ๊ยมันจะหมดเวลาไปเท่าไหร่มันจะ
คือมันดูง่ายว่างั้นเถอะเอาจริงๆคือเมย์อะไปลองชุดมาแล้วทุกคนมีจังหวะไปเลือกชุดเขาให้ไปเลือกชุดนะคะทุกคนซึ่งผมอะแอบถ่ายบรรยากาศเลือกชุดมาให้ทุกคนได้ดูแล้วเดี๋ยวตอนนี้จะตัดภาพให้ทุกคนดูแบบเฮ้ยตอนเลือกชุดอะพี่แกลองชุดอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนลองถ่ายกันในใจดูแบบเอ้ยลองแบบเม้นคอมเมนต์เลขเป็นชุดที่เมย์กับพี่นิกเลือกกันนะคะที่ใต้คอมเมนต์ดูว่าเฮ้ยเต็งมันเลขเบอร์ไหนที่แบบเฮ้ยใส่มาเธอคิดว่าเธอใช่เธอคิดว่าเธอน่าจะเอาชุดเนี้ยมาถ่ายรูป Pre-Wedding ว่าแล้วก็ตัดภาพไปดูกันเลยจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาเลือกแบบชุดกันก่อน วันนี้นะคะมาลองชุดก่อนนะคะ fitting แล้วก็มาเลือกชุดก่อนนะคะเขาจะได้เตรียมไว้ให้เนาะแล้วก็เมื่อกี้เดินดูสตูคร่าวๆไปนะคะก็คือเมย์เพิ่งรู้ว่าเราอ่ะจะถ่ายในสตูทั้งหมดเลยนะคะซึ่งตอนแรกที่เมย์ดูแบบ reference มานึกว่าเขาไปนอกสถานที่แต่จริงๆเขาแบบอยู่ในนี้หมดเลยอะซึ่งดีมากเลยเพราะว่ามันก็จะไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ร้อนนะคะแล้วก็มันจบในที่เดียวด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาเลือกแบบชุดกันก่อนนี่นะคะเขามีให้มาเป็นแบบว่าเป็น iPad อย่างนี้อันนี้เป็นชุดโซนสีขาวเดี๋ยวขอเลือกแล้วก็ลองก่อนนะจ๊ะ
ต้องมีแบบว่าซีนแบบลองชุดแล้วก็เปิดม่านมาแล้วเจ้าบ่าวยืนมองแบบในเกาหลีอะไรเงี้ย
จ้า โทษนะพูดอะไรช่วยดู สองคนที่มาด้วย คือเขาแบบว่าอยากได้ซีนแบบเกาหลีเกิน
โอ้ยสวยอ่ะโอ้ยสวยอ่ะ
สวยปะ สวยแล้วเลยเหรอ
สวยแล้วอ่ะ
มีอีกชุดให้ลองอยู่นะ
<laughs> ว้าวอันนี้ก็เป็นเรียบร้อยข้างล่างเหรอ่ะ กำลังมอง
นี่รักไหม
ฮะ
ชอบแขนอะ
น่ารักแขนมันแบบว่าพิ้วดี
แล้วแบบอย่างเงี้ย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 
เออดูดี ตั้ม โอ้ยโอ้ยข้างล่างน่ารักนะ
มันน่ารักอยู่ชุดเนี้ย
เออเรียบร้อยอ่ะโอ้ยดูดีดูดี
ชุดยอดฮิต
ชุดยอดฮิต ปึ๊บโอ้ยนี่สวยนะ
ใช่ไหม
สวยมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันมี layer ดีอะถ่ายรูปสวยดี เหมือนแบบว่างานกลางคืนอะไรเงี้ย
ถ่ายไหม
after party ปึ๊บ
ชึบ
ว้า
อันนี้เขาแนะนำมาว่าอาจจะชอบนะเป็นเกาะอก
ว อืม ก็สวยนะเป็นอีกหนึ่ง option ข้างล่างก็ฟุ้งพอประมาณ
누군가에게 쉽지 않아도 어 비로소 반짝일지 몰라. Hey, you've got
วัดไซส์นะคะ ชุดผู้ชายก็คือจะขึ้นอยู่กับชุดผู้หญิงอีกทีนึง
ของพี่นิดเราแกหุ่นมาตรฐาน
แม่มันไม่ได้อยู่ที่หุ่น ทำไมมันไม่เกี่ยวอะไรกับหุ่นล่ะฮะ หุ่นหนูมันทำไม
เอาบออันนี้หุ่นแบบมาตรฐานไง
แล้วหุ่นหนูมันทำไมมันไม่มาตรฐานตรงไหน
โอเคพี่นิด
ดูดีมาก ทุกคนคะ ตอนนี้ต้องเรียกวินแล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่ทันอ่ะ เขาเรียกกันยังไงอ่ะ เขาเรียกไปตึกออซีซั่น
โอ้ยังอยู่ไกลอยู่นะร้อยนึงนะครับ
ถึงมาแปดสิบหนูโอนเพิ่มยี่สิบได้ปะแปดสิบได้ไหม อ่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนก็ เดี๋ยวพี่นิกตามมานะคะ เพราะว่าเมย์มาถึงก่อนเดี๋ยวเมย์อาจจะได้แต่งหน้าก่อนนะจ๊ะทุกคนไปกันค่ะ
Whispers in my head.
좋아하는 얼굴이 여기신가요? ใช่ด้านด้านนี้แหละค่ะด้านขวาอ๋อหมายถึงว่าหน้าใช่ไหมคะ เวลาไปถ่ายรูปเขาชอบบอกว่าด้านเนี้ยแต่เมย์ถนัดด้านนี้ แต่ก็ด้านนี้ก็ได้ค่ะเหมือนด้านนี้จะดีกว่า
아 그래. 아 근데 평소에 가르마를 이렇게 타시는
เป็นคนผิวแพ้ง่ายหรือเปล่า ไม่นะคะ นี่เป็นเซรั่มที่ช่วยลดความร้อนใต้ผิวนะคะจะช่วยให้แต่งหน้าติดทนมากขึ้นแล้วก็ลดรอยแดงต่างๆด้วย
Nobody knows. Nobody knows.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ชุดแรกเป็นชุดสีดำนะคะ ทายถูกกันหรือเปล่า เป็นชุดที่จริงๆอ่ะเมย์เลือกอีกชุดหนึ่งแต่ว่าทุกคนโหวตชุดนี้เมย์ก็เลยอ่ะอ่ะฟังทุกคนก็ได้นะคะ ก็คือเป็นชุดสีดำแต่เดี๋ยวไปถ่ายแล้ว
อืม
โอ้คุณนิกอะไม่เรียบนะ พี่นิกทรงผมอะไรอะทรงผมแบบ
เกาหลีไงเกาเหลา
อัปอัปป้าเหรออปป้า
อัป 안녕하세요
ไปเหอะปะเอาเอาจริงนะไอ้จังหวะตรงตรง L น้องเห็นปะ
เออ
หายใจบ่ออก คือถ้าถ้าน้องล้มคว่ำลงไปอ่ะ ไม่รู้จะทำอะไรพี่ปลดชุดน้องออกก่อนนะ
ไม่ได้
คือด้านหลังเป็นคอเซ็ตใช่ปะแล้วถามว่าแบบการเตรียมตัวก่อนมาถ่ายเฮ้ย diet ไหมลดไหมไม่ เมื่อคืนเที่ยงคืนยังนั่งกินถั่วกินอะไรไปเรื่อยไปเนี่ย
편한 대로 움직이시면 음, 그렇죠. 오케이. 가봅니다. 가볼게요. 신랑이 얼굴, 그렇죠. 오케이, good. 신랑이 얼굴 볼에 이렇게 뽀뽀하는 느낌도 괜찮겠다. 그렇지. 아, 좋아. 자, 유지 잠깐만. 한 번만 더.
Hope you find someone that can really adore you. Don't worry, I ain't keeping grudges, 'cause I'm doing better, life cannot be more.
오케이, good. 아하. 음, 오케이, 유지.
เอาไว้ก่อนนะครับ
아, 이쁘다.
สวยมากเลยครับ
자, 두 사람 다 이쪽으로 더 빠지겠습니 다.
เดี๋ยวทั้งคู่ถอยหลังมานะครับถอยหลัง
One, two, one, two, one, two, good! 됐어요.
Someone tell me why can't move on from you. I still think about you.
그리고 자, 미소 살짝. 오 케이, good.
ยิ้มนิดนึงนะครับ
음, 오케이. 자, 유지.
เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมองตรงนู้นนะครับ
자, 여기 한번 보세 요. 오케이. 어우, 이뻐.
ชุดที่สองนะคะทุกคนก็คือเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นแบบน่ารักน่ารักคือตอนนี้ใครเดินทางมาถึงการทายชุดที่สองเฉลยเนี่ยใครถูกมาสองชุดนี่คือคุณถูกสองในสามแล้วนะแต่ถามว่าได้จากการทายถูกไหมไม่มีได้ความแบบเคยรู้สึกเคยเดาใจถูกชนะเอยอะไรเอยก็ว่ากันไปแต่ว่าก็เป็นชุดน่ารักน่ารักนะคะเมื่อกี้เป็นแบบว่าเท่ๆดำสีดำไปแล้วใช่ปะอันนี้เป็นแบบน่ารักน่ารัก
เฮ้ย ไหนขอดูหน่อย
ดูเป็นผมปะ
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ หุ่น
คือดูเป็นผู้หญิงหวานๆหรือเปล่าดูเป็นแบบเฮ้ยฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไปถ่ายต่อแล้วเซตที่สอง ไปไหนอ่ะเขาไม่ได้อยากเห็นหน้าดูเหรอ
ใช่ อ๋อ
เขาอยากเห็นชุดกันมากกว่าเหรออ่ะดูชุดอ่ะดูชุดชุดน่ารักมันเป็นแบบเนี้ยดอกไม้อ่ะเขาก็เลยเป็นธีมดอกไม้ไงน่ารัก
ก็ อืมอืมอืม อ๋อ
เอาไว้ก่อนนะครับ
오케이, 원. 오케이, good. 오케이, one, two. 아, 이뻐. 표정도 좋고, 좋다. 오케이, good.
ดีครับสีหน้าดีมากเลยครับ
음, 오케이. 오케이. 아하, 좋다. 오케이, good. 오케이, 자. <laughs> 오케이, good. 좋아. 오케이.
ชุดสุดท้ายแล้วค่ะทายถูกหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูรูปเลยเพราะว่าผมต้องรีบไปละ
ปึ๊บ
앉으세요.
นั่งนั่งนั่งตรง
โอ้
그리고 one, two, one, four. 자, 미소.
ยิ้มนะครับ
음, 오케이, good. 오케이. 자, 손 잡아줄게요.
เดี๋ยวก่อนเจ้าบ่าวนะครับเอามือขวาจับมือซ้ายเจ้าสาวครับมือซ้าย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมง เราใช้เวลาถ่ายไปประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงทุกคนปกติอ่ะ
รวมแต่งหน้าด้วย
คนอื่นเขามาถ่ายเห็นบอกว่าสิบชุดเลยเหรอคะคือ
สิบฉากค่ะ
อ๋อสิบฉาก แต่ชุดก็คือ
สามชุดค่ะ
เปลี่ยนไปทั้งหมดสามชุดนะคะ แล้วก็ใช้ฉากอย่างทั่วถึง ขอบคุณทุกคนที่ร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดี ต้องมีคนแสดงความยินดีอีกรอบแน่เลยอ่ะ จริงๆผมแต่งไปแล้วนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ยินยอมรับทุกความยินดีของทุกคนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ที่เมย์คงจะไม่ได้เป็นสภาพนี้ เพราะว่าไม่มีคนแต่งให้แล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ